ไปหาหมอก่อนนะคะ
อ่าปมปมนะ
ปู่หมู
หมู
พาทวดไปหาหมอนะ
จุ่มด้วยมอนะ
หมอนัด
หมอนัด
อ่ะ ดีใจเลยเดี๋ยวออกนอกบ้านอีเม นกนี่ลูก นกนี่
โอ้
ไม่ต้องทำดอก หมอไม่มีดอกวันนี้เขาไม่เลี้ยง ทวดครับดีๆนะบอกดู บอกตาจ๋าดูตาจ๋าขับรถดีๆนะ
ตาตัวตาตา ดีๆนะ
อ่าครับค่อยๆไม่ต้องขับเร็ว
ดูด้วย
เบรกเบรกเบรก
เบรกเบรก
เบรกอ่า ใจเย็นๆนะ
ใจเย็น
เบรกเบรกเบรกดูรถดี
ๆดูดูรถดูดีๆ
ๆอ่ารอก่อน
โดน
รถเขามา
โดนมามา
มาเยอะแยะเลย
อ่า ลาดีดี
เห็นไหม
ดีไหม
อ่า ไปเลย
ไปเลย
ยาว
ได้